อรุณสวัสดิ์ครับอ้าย ให้ผมซอยบ่ เอออรุณสวัสดิ์บ่เป็นหยังใกล้สิแล้วละละเออแล้วโตสิไปไสล่ะ ไปงานวัดครับ ผมไปกันเด้อ เออโชคดีเด้อหำ เอาบักดำบ่ไปงานบุญหมู่บ้านจี้ สิไปอยู่สิไปอยู่เดี๋ยวค่อยไปกินหญ้าก่อนมื้อแลงสิไปดอก สิไปกินน้ำบ่ล่ะ ห้วยฟ้าวไปเด้อ เดี๋ยวเขาสิสอยดาวเบิดก่อนเด้อ เออฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้วพ้อกันอยู่งานเด้อ สวัสดีครับลุงเสื่อม ใกล้แล้วละไป ยังบ่แล้วเลยหอม ดินบ่พอวะ ให้ผมซอยบ่ โอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยัง ลุงบอกบักน้อยให้เอามาให้ละละลุงถามันอยู่ ครับ ผมไปงานบุญกันเด้อ เออโชคดีเด้อโชคดีเด้อ สวัสดีครับลุงมี สวัสดีบักละ ได้ปลาหลายบ่ครับ หลายอยู่ เอาปลาในของไปให้ยายโจมเนี่ย ครับครับผมไปกันเด้อ เออ ขอบใจหลายๆลูก เออขอบใจหลายๆ สวัสดีครับยายโจม สวัสดีจ้า ลุงมีฝากปลามาให้ครับ เออ ขอบใจหลาย นี่เอาพาไปใส่เด้อ โอ้ ขอบคุณครับ ผมไปงานบุญก่อนนะครับ จ้า นี่แหละครับ บ้านผม
คนหวยเด คนหวยเด มุนเอเล่บ่ค่อยเป็นท่า เป็นหมอลำกับหมอลำอนาถาบ่ค่อยเป็นท่าแต่ว่าเราใจ